ผู้ชายอาการแบบไหนที่ควรจะขลิบน้องเคนะคะอ่ะมาฟังกันหนุ่มๆหนึ่งเลยนะคะ รู้สึกปัสสาวะลำบากเวลาปัสสาวะเนี่ยก็รู้สึกเจ็บแสบนะ อันนี้ก็ต้องไปขลิบแล้วนะสองเลยมีการอักเสบเรื้อรังของหนังหุ้มปลายน้องเคนั่นเอง3หนังหุ้มปลายไม่เปิดหรือเปิดไม่เต็มที่4นะคะ หนังหุ้มปลายมันหดรัดน้องชายจนทำให้แบบบวม5รูดหนังน้องแล้วน้องไม่สามารถกลับเองได้นะคะ มันติดอันนี้ก็ควรเหมือนกัน การขลิบนะคะมันก็เดี๋ยวนี้มันก็ทันสมัยเนาะเคยเห็นอยู่นะอุปกรณ์ของหมอที่มันจะแบบเป็นครอบหัวไปเลย แล้วก็ตัดออกไปเลยแบบง่ายดายน่าจะไม่เจ็บแหละเพราะว่าฉีดยาชาเนาะสมัยนี้ ก็ไม่น่ามีอะไรอันตรายใครที่มีอาการนี้นะคะ ก็ควรจะขลิบแล้วอีกสาเหตุหนึ่งถ้าผู้ชายไม่ขลิบนะคะ มันก็จะก่อเกิดกลิ่นขี้เปียกหมักหมมหลายอย่างเลยทำให้เป็นบ่อเกิดแห่งโรคติดต่อได้ง่ายนะคะ แล้วก็สาวๆอาจจะไม่หลงรักนะ อันนี้เรื่องจริงเพราะว่า มันเกิดกลิ่นอ่ะ มันก็สะดุดอ่ะ